จดหมายเหตุกรุงศรี
รู้หรือไม่ นอกจากการลอยกระทงที่เราคุ้นเคย คนไทยในอดีตเคยมีพิธีบูชาแม่น้ำด้วยไฟ เรียกว่า Jong Priang พิธี Jong Priang เป็นประเพณีสำคัญในสมัยอยุธยา เพื่อบูชาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดวงไฟที่ส่องสว่างทั่วเมือง พิธีนี้มีรากมาจากเทศกาล Diwali เทศกาลบูชาไฟของพราหมณ์ฮินดู คำว่า Jong Priang มาจากภาษาเขมร จองแปลว่าผูก หรือโยงไฟให้ติดอยู่เสมอ เปรียง แปลว่าน้ำมัน รวมกันคือดวงไฟเผาน้ำมันที่แขวนไว้บนเสาสูง และมีการประดับผางประทีปดวงเล็กๆ เรียงกันเป็นแถวตามกำแพงเมือง เรียกว่า Lot Chut ประเพณีนี้ยังคงเหลือร่องรอยทางวัฒนธรรมทางภาคเหนือของประเทศไทย ทุกวันนี้เรายังเห็นโคมไฟถูกจุดขึ้นยามค่ำคืนในช่วงเทศกาลลอยกระทง หรือยี่เป็งของชาวล้านนา เป็นการสืบทอดแสงศรัทธาจากอดีตที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย